เคยมีคนตั้งคำถามเอาไว้น่าคิดมากๆเลยครับ เขาถามว่าถ้าเราฝึกโดยใช้เทคนิคเดียวกับคนที่สำเร็จ เราจะเทรดสำเร็จแล้วก็ได้กำไรแบบเขาทุกคนหรือเปล่า มีบ้างไหมคนที่ไม่ได้ทำตามคนที่ประสบความสำเร็จเหล่านั้น แต่กลับทำกำไรได้ด้วยตัวเอง จริงๆผมว่าเทคนิคในการเทรดมันไม่ได้ตายตัวขนาดนั้นนะครับ คนที่ใช้เทคนิคเดียวกันเนี่ยยังใช้ไม่เหมือนกันเลย ถ้าเกิดคุณดูคลิปของผมในช่อง Number ไนน์ ทุกๆคลิปเนี่ยการสอนของผมส่วนใหญ่นะจะเป็นเทคนิคแบบปลายเปิด เพราะการสอนแบบปลายเปิดเนี่ยมันทำให้คุณสามารถเอาความรู้ที่คุณมีอยู่แล้วเนี่ยไปต่อยอดกับความรู้เดิมที่คุณมีอยู่เนี่ยได้เลย แล้วถ้าเกิดคุณเป็นคนที่กำลังใช้กราฟแท่งเทียนอยู่เนี่ย ผมว่าคุณไม่ควรพลาดคลิปนี้นะ ผมจะแนะนำวิธีในการดูแรงของแท่งเทียนในระยะสั้น คลิปนี้เนี่ยมันก็เป็นคลิปที่ต่อยอดนะครับ ความรู้ในเรื่องของวิธีการอ่านแท่งเทียนโดยไม่ต้องจำ ใครที่ยังไม่ดูเนี่ยไปดูด้วย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณจะเข้าใจคลิปนี้ ถ้าคุณกลับมาดูคลิปนี้อีกรอบเนี่ยคุณจะร้องอ๋อเลยแหละ ซึ่งวิธีการบางอย่างเนี่ยผมไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะครับ ผมมาเปิดเผยในช่อง Number ไนน์ Option ตรงเนี้ยเป็นที่แรกเลย ซึ่งเหมือนเดิมนะครับ การสอนในคลิปนี้เนี่ยผมจะเอาคลิปการเทรดจริงๆเนี่ยมาสอนแบบสดๆ มาชี้ให้เห็นแบบชัดเจนนะครับ จะได้ดูไปเลยว่าเราควรที่จะมองสถานการณ์แบบไหน หรือถ้าเกิดสถานการณ์จริงๆเนี่ยรูปแบบกราฟมันจะเป็นแบบไหน แต่ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูในภาพที่เป็นอินโฟกราฟิกเพื่อที่จะเข้าใจจุดที่เราจะต้องเรียนกันก่อนนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เราจะดูพฤติกรรมของกราฟ พฤติกรรมของกราฟที่เราจะดูเนี่ยก็คือพฤติกรรมที่กราฟเนี่ยมันจะมากระทำนะครับกับเส้น trend line แนวรับแนวต้านต่างๆนะครับอ่ะ เอส อาร์ นะครับ หรือแม้กระทั่งทุกๆอย่างที่เราคาดการณ์ที่เราคาดการณ์คือยังไง หมายถึงว่าสมมุติถ้าเกิดกราฟมันขยับขึ้นมาตรงนี้เนี่ยอ่ะเราคาดการณ์ว่าเราน่าจะกด put ตรงนี้ใช่ไหมครับ หรือว่าถ้าเกิดกราฟขยับลงมาถึงตรงนี้เนี่ยเราคาดการณ์ว่าเราจะกด call ตรงเนี้ย ทุกๆที่ที่คาดการณ์เนี่ยในคลิปนี้ผมจะมาสอนว่าเราต้องดูพฤติกรรมกราฟแบบไหนดี เพื่อที่จะใช้ในการคาดการณ์ว่าเอ้ยเวลากราฟมันขึ้นมาขึ้นมาถึงตรงเนี้ยมันน่าจะมีโอกาสที่จะลงไหมหรือมันมีโอกาสที่จะ breakout มากกว่ากัน ถ้ามันมาถึงจังหวะเนี้ยมันจะ call ขึ้นไปไหมหรือมันอยากจะ breakout ลงไป ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูตรงนี้กัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวหลังจากที่คุณได้ดูการเทรดจริงๆแบบสดๆเนี่ยผมอยากจะให้คุณสังเกตนะครับตรงบริเวณจุดที่แท่งเทียนเนี่ยมันจะไปกระทำกับพวกเส้น trend line เอ่ยแนวรับแนวต้านเอ่ยอะไรประมาณนี้นะครับ ให้สังเกตตรงจุดนั้นดูนะ ในออเดอร์แรกนะครับไม่ได้ใช้วิธีในการอ่านพฤติกรรมของแท่งเทียนนะครับ ในออเดอร์แรกเนี่ยผมอยากจะเอามาให้ดูว่าสมมุติว่าถ้าเราไม่ได้ดูในเรื่องของพฤติกรรมของแท่งเทียนที่มันมากระทำกับเส้น trend line เนี่ยอ่ะตรงนี้คือเส้น trend line นะครับ เส้นสีเหลือง เป็นเทรนขึ้นใช่ไหมครับ เราสามารถใช้ pattern ในการดูได้ อย่างในออเดอร์เนี้ยผมก็ใช้ pattern ตัว M ในการเข้าออเดอร์ เข้าออเดอร์ตรงบริเวณแถวๆนี้โดยการกด put นะครับ ตามรูปแบบของ pattern ตัว M เราก็สามารถใช้ใน pattern ในการดูได้ แต่ผมมองว่าถ้าเรามีความรู้ในเรื่องของการดูพฤติกรรมของราคา หรือว่าพฤติกรรมของแท่งเทียนที่มันมากระทำกับเส้นต่างๆเนี่ย เราจะมีโอกาสในการเทรดได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็มีโอกาสนำเอาความรู้ตรงนี้ไปต่อยอดให้เทรดได้ดียิ่งขึ้น ในส่วนของ pattern ตัว M pattern W เนี่ย ผมมีคลิปไว้แล้วนะครับ ใครยังไม่ได้ดูเนี่ย ไปหาดูได้ในช่อง YouTube นะเมื่อนาย ถ้าเกิดขี้เกียจหาเนี่ย เอางี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์นะครับ วางไว้ให้ข้างใต้ description ตรงนี้ก็ไปไปเปิดเรียนได้เลยนะครับ แล้วผมบอกเลยว่า W pattern M pattern เนี่ย เป็น trick หรือว่าเป็นเทคนิคที่ได้ใช้ค่อนข้างบ่อยมากๆนะครับอ่ะกราฟนี้น่าสนใจนะครับ กราฟนี้เนี่ยผมมองภาพรวมผมเห็นเลยนะครับ ว่าตรงนี้เนี่ยเหมือนเป็นเส้น เอส อาร์ ขนาดใหญ่นะครับ ที่ทำหน้าที่เป็นแนวต้านนะ ผมวาดรูปไม่ค่อยสวยขออภัยด้วยนะครับทำหน้าที่เป็นแนวต้านเพราะทุกๆครั้งที่กราฟมันเด้งขึ้นไปบริเวณแถวๆเนี้ยกราฟมันมักจะ push ลงมาตลอดในอดีตก็เหมือนกันนะครับ แล้วอย่างที่สองเนี่ยผมก็นำเอา Fibo มาช่วยด้วยนะครับ Fibo ผมตียังไงนะครับ ในเทรนปัจจุบันนี้เป็นเทรนขึ้นใช่ไหมครับ เวลาผมตี Fibo ผมจะดูในอดีตว่าอดีตเนี่ยมันเป็นเทรนอะไร ในอดีตเป็นเทรนลงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะลากลงแบบนี้นะครับ ก็จะได้เส้น Fibo แบบนี้ แล้วเส้น เอส อาร์ เนี่ยมันก็ตรงกับ Fibo ที่ หนึ่งหกหนึ่งจุดแปด ด้วยนะครับ บริเวณนี้ เมื่อกี้ได้สังเกตหรือเปล่าผมลืมชี้แนะให้ดูนะครับว่า เมื่อกี้ที่กราฟมันขยับขึ้นไปแบบนี้อ่า แล้วมันเด้งขึ้นไปชนกับเส้น เอส อาร์ ปุ๊บ กราฟมันลงมาทันทีเลยใช่ไหมครับ พอมันลงมาทันทีเนี่ย แล้วตอนเนี้ยในตอนนี้กราฟมันก็ sideway sideway อ่ะผมกด put ก่อน คืออธิบายให้ฟังนะครับว่าหลังจากที่กราฟเนี่ยอ่ะผมสมมติว่าผมซูมกราฟเข้าไป ให้เห็น เราอาจจะเห็นกราฟเป็นแบบว่าเด้งขึ้นไป แล้วไปชนเส้น เอส อาร์ ปุ๊บเนี่ย มันเด้งลงมาอย่างรุนแรงเลย พอเด้งลงมาอย่างรุนแรงปุ๊บเนี่ย มันก็ขยับขึ้นไป คือเหมือนมัน sideway ตรงแถวๆบริเวณเส้น เอส อาร์ ตัวเนี้ย ก่อนที่มันจะขยับลงมา ซึ่งมันมีความหมายหลายอย่างนะครับ อย่างแรกที่เราสามารถสังเกตพฤติกรรมของมันได้ก็คือว่า หลังจากที่กราฟเนี่ยเด้งขึ้นไปชนเส้น เอส อาร์ ปุ๊บ กราฟมีปฏิกิริยาในการขยับลงมาในทันที สิ่งแรกที่มันทำให้เรารู้เลยก็คือว่า แข็งแรง ถูกไหมครับอ่าแสดงว่าเส้น เอส อาร์ หรือว่าแนวต้านตรงเนี้ยเป็นแนวต้านที่แข็งแรง แข็งแรงยังไม่พอนะครับ กราฟมันเด้งขึ้นไปแล้วมัน sideway มันบ่งบอกว่าเวลากราฟมันเด้งขึ้นไปแล้วมันมีแรงขายลงมา มีแรงขายลงมาปุ๊บก็ยังมีแรงซื้อที่ต่อสู้ พอแรงซื้อมันต่อสู้กันไปสักพักเนี่ย แรงขายมันก็มาเรื่อยๆไงครับ ซื้อขายซื้อขายแรงขายมันก็แบบขายขายขายลงมาเรื่อยจนทำให้กราฟมันพุทลงมาแบบเนี้ย ตรงนี้เราสามารถใช้เป็นจุดสังเกตได้นะครับว่าเราเห็นละว่าแรงขายมันมีเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยกดพุทตรงนี้ไงครับ กดพุทเพราะคาดการณ์ว่าอ่ะอย่างแรกคือมันแข็งแรงละ พอมันเด้งชนปุ๊บขยับลงมาปั๊บ อย่างที่สองก็คือมีแรงขายเข้ามาเยอะมากๆ ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะใช้ในการประกอบได้นะครับอ่าอันนี้คือแนวทางแรกนะครับที่เราสามารถใช้ในการอ่านพฤติกรรมของแท่งเทียนได้ อีกอย่างหนึ่งนะครับในการอ่านพฤติกรรมตรงนี้เราอาจจะดูตรง price action ด้วยก็ได้ ถ้าเราเป็นคนที่จำในเรื่องของ price action ได้ก็จะเห็นว่ามันเป็นรูปร่างลักษณะประมาณนี้ใช่ไหมครับอ่ามันเป็นรูปอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกไปหลาย ๆ คลิปนะครับ ผมไม่จำว่า price action ตรงนี้คืออะไร ผมชอบที่จะเข้าใจมันมากกว่านะครับว่าอ่าถ้าเกิดรูปร่างลักษณะมันเป็นแบบนี้เนี่ย แสดงว่าแรงลงของมันมีเยอะ ใครที่อาจจะเป็นคนที่จำอยู่จำไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ย ลองไปดูคลิปที่ผมบอกครับ ที่มันเป็นคลิปในเรื่องของการอ่านแท่งเทียนโดยไม่ต้องจำ ถ้าคุณดูคลิปนั้นจบอ่ะ มันจะเหมือนทำให้คุณแบบร้องอ๋อเลยครับ แบบอ๋อมันดูแบบนี้นี่เองอย่างเงี้ย คลิปนั้นยอดวิวประมาณแสนห้านะครับ ซึ่งผมภูมิใจมากๆเลย เพราะว่าคนที่ได้ดูทั้งหมดก็จะได้นำความรู้ของผมตรงเนี้ยไปใช้ได้ แล้วคลิปนี้ที่ผมทำออกมาเนี่ย ก็เหมือนเป็นการทำให้คลิปที่แล้วเนี่ยมันแตกฉานมากยิ่งขึ้น ทำให้คุณมีแนวทางที่จะเอาไปเทรดได้มากยิ่งขึ้น ในออเดอร์ที่สองนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามหาจังหวะในการกด put นะครับ เพราะอะไร สาเหตุนะครับ อย่างแรกกราฟมันเป็น sideway ตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่า sideway ปุ๊บมันเด้งขึ้นไป ทะลุ sideway ละ แล้ว sideway ใหม่ตรงบริเวณนี้ หลังจากที่มัน sideway ใหม่ปุ๊บกราฟมันทะลุลงมา แสดงว่า sideway ตรงเนี้ยบริเวณที่ sideway ตรงเนี้ยมันเป็น sideway ที่บ่งบอกว่าเฮ้ยกราฟมันมีโอกาสที่จะกลับตัวเป็นแนวโน้มขาลงนะ ตอนที่มันทะลุ sideway เดิมไปเนี่ย เราก็คาดการณ์ว่าเฮ้ยกราฟมันอาจจะเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นหรือเปล่า แต่มันไม่ใช่นะครับ กราฟมันไป sideway sideway อยู่ตรงนี้เหมือนเดิม แล้วมันเด้งกลับลงมา เวลาวิธีในการเข้าออเดอร์ของผมตรงนี้นะครับ ก็คือว่าผมใช้มุมมองที่ว่ากราฟมันมีแรงมากๆ แล้วพอมันเด้งกลับขึ้นไปนิดนึงเนี่ย ผมก็จะกด put ตรงบริเวณที่มันเด้งตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมทำพลาดไปตรงที่ว่า กราฟมันลงมาก็จริงแล้วมันก็เด้งกลับขึ้นไป เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นความผิดพลาดแต่ไม่เป็นไรนะครับผมก็จะมากด put ตรงบริเวณนี้ใหม่ การกด put ตรงบริเวณนี้เนี่ยมันเป็นบริเวณที่เป็นเส้น เอส อาร์ ด้วยนะครับกราฟมันเป็น sideway แบบนี้ใช่ไหมครับแล้วมันเด้งกลับขึ้นไป แล้วมันเด้งลงมาทะลุ ทะลุ เอส อาร์ ที่สอง สีตรงนี้ผมให้เป็นสีเขียวแล้วกันนะครับเด้งลงมาทะลุ เอส อาร์ ที่สอง ที่เป็นสีเขียวตรงนี้แล้วเด้งกลับขึ้นไปเหมือนเดิมเลยครับตามกฎเวลาที่จากเดิม เอส อาร์ ตรงนี้มันทำหน้าที่เป็นแนวรับรับกราฟใช่ไหมครับพอกราฟมันทะลุลงไปได้แล้วเด้งกลับขึ้นมา เอส อาร์ ตรงนี้จะทำหน้าที่เป็นแนวต้านของกราฟทันทีนะครับ ออเดอร์นี้เราก็ไม่ได้ใช้ในเรื่องของการดูพฤติกรรมของมันอีกแล้วนะครับเรานำเอาความรู้ในเรื่องของแนวรับแนวต้านมาช่วยแต่พฤติกรรมที่เราดูก็มีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าหลังจากที่กราฟมันเด้งขึ้นไปอ่าตรงนี้ก็ถามว่าใช้ไหมมันก็ใช้แต่ว่าผมมองว่าเราใช้ในเรื่องของความรู้ในเรื่องของ trend line แนวรับแนวต้านมากกว่าคือสิ่งที่เราเห็นคือหลังจากที่กราฟมัน put ลงมาเมื่อกี้ที่เรากด put ตามมันมันไม่ลงใช่ไหมครับมันเด้งกลับขึ้นไปพอมันเด้งกลับขึ้นไปปุ๊บมันมาชนตรงเส้น เอส อาร์ สีเหลืองตรงนี้ครับ พอมันชนปุ๊บปฏิกิริยาที่มันทำคือมันเด้งกลับลงมาทันที เพราะฉะนั้นมันจะย้อนกลับไปเหมือนกับออเดอร์เมื่อกี้เลยก็คือพอเราเห็นปฏิกิริยาที่มันรวดเร็วแบบนี้เราก็สามารถที่จะสังเกตได้เลยว่าไอ้ไอ้ตรงนี้มันจะแตกต่างก็คือที่เราสามารถสังเกตได้อย่างแรกก็คือมันแข็งแรงใช่ไหมครับ อ่าแข็งแรงอย่างที่สองเนี่ย ข้อเมื่อกี้อย่างที่สองก็คือว่ามันมีแรงขายเข้ามามากใช่ไหมครับแต่ในข้อนี้มันไม่ใช่แต่ในข้อนี้ก็คือว่ามันเป็นฝั่งของขาลงอยู่แล้วนะครับมันเป็นฝั่งของขาลงอยู่แล้วเราเพียงแค่ซื้อตามน้ำนะครับเป็นการซื้อตามน้ำเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเราไม่ได้เทรดแบบสวนเทรนอะไรประมาณนั้นก็พฤติกรรมแล้วก็วิธีการดูธรรมชาติของแท่งเทียนตรงนี้มันก็สามารถที่จะช่วยเป็นจุดในการเข้าออเดอร์ของเราได้ด้วยนะครับ อ่าออเดอร์นี้สวยนะครับออเดอร์นี้จะมีลักษณะคล้ายๆกับออเดอร์ที่แล้วแต่ว่าออเดอร์ที่แล้วเรา มันกราฟมันเป็นทางฝั่งของขาลงใช่ไหมครับขาลงกำลังจะขึ้นแต่คราวนี้เนี่ยผมจะเทรดขาขึ้นแล้วกำลังจะลงนะครับแล้วผมกด call ไปเรียบร้อยละมันเหมือนอะไรไหมครับมันเหมือนสิ่งที่ผมบอกในออเดอร์แรกเลยก็คือว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเส้น เอส อาร์ แล้วบวกกับ Fibo ด้วยนะครับแต่ Fibo ของอันนี้เป็น Fibo ที่หนึ่งร้อยนะอ่า พอกราฟมันเด้งลงมาปุ๊บเนี่ยมันมีแรงกระทำก็คือว่ามันรีบเด้งกลับขึ้นไปเลย พอมันรีบเด้งกลับขึ้นไปปุ๊บเนี่ยผมก็หาจังหวะ เข้าในการ call เนี่ยอย่างรวดเร็วเลย วิธีการอ่านในเรื่องของ พฤติกรรมของแท่งเทียนเนี่ยจริงๆมันมันไม่ได้ยากนะครับคือ ออเดอร์เนี้ยผมถือว่าเป็นออเดอร์สุดท้ายเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าการอ่านพฤติกรรมเนี่ยมันไม่ได้ยากอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเรามองแค่แบบว่า ถ้าเกิดกราฟมันมันเด้งไปชนแล้วมันมีมีรูปแบบในการขยับตัวแบบไหนเลยหรือเปล่า มันเด้งขึ้นไป ชนในส่วนของแนวรับแนวต้านแล้วมันเด้งลงมาเลยไหม หรือหลังจากที่มันเด้งไปชนแนวรับแนวต้านแล้วมันรีบเด้งกลับขึ้นไปหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะครับ วิธีการมันจะไม่ได้ยากขนาดนี้ แล้ว การสอนในคลิปนี้ของผมเนี่ย ผมอยากจะให้คุณเข้าใจเลยนะครับ คุณไม่ควรจำนะ คือควรคุณควรจะเข้าใจวิธีการของมัน ไม่ไม่ควรจำว่าเฮ้ยพอกราฟมันเด้งลงไปชนตรงเส้น เอส อาร์ เนี่ย หรือว่าแนวรับแนวต้านเนี่ย แล้วกราฟมันมีแรงที่จะขยับขึ้นไปเนี่ย แสดงว่ามันจะกลับตัวนะ ผมไม่อยากให้จำแบบนั้น เพราะว่ากราฟเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยสักวัน ในวันที่ผมถ่ายทำคลิปนี้อยู่เนี่ย กราฟมันอาจจะเป็นใจให้ผมถ่ายออกมาในรูปแบบลักษณะแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดวันที่คุณไปใช้ สมมุติว่าผ่านมาปีหนึ่งคุณมาดูคลิปนี้อย่างเงี้ย กราฟในตอนนั้นน่ะมันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะให้คุณเข้าใจวิธีการ เข้าใจสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อว่า ผมต้องการที่จะให้คุณดูว่าเวลากราฟเนี่ยมันมาชนแนวรับหรือว่าแนวต้าน มันมีพฤติกรรมหรือการกระทำแบบไหน อย่างแรกก็คือถ้ามันมีพฤติกรรมในการที่จะต่อสู้กับกราฟ ก็คือว่ามันไม่ยอมที่จะทะลุเนี่ย ตรงนี้เราก็อาจจะคาดการณ์ได้ว่าเฮ้ยกราฟมันมีโอกาสที่จะกลับตัว แต่ถ้าเกิดกราฟมันมาชนเส้น trend line หรือว่าแนวรับแนวต้านปุ๊บ มันเด้งพรวดขึ้นไปเลย หรือเด้งเด้งทะลุลงมา ตรงนี้เราก็สามารถสังเกตได้ง่ายๆแล้วว่าโอ้ยอย่างนี้แสดงว่ากราฟมันไม่ได้เชื่อแนวรับแนวต้านละ หรือว่าไอแนวรับแนวต้านเนี่ยมันไม่ได้สำคัญนะ อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณดูมาจนถึงตอนนี้เนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณได้ความรู้เคล็ดลับ หรือว่าเทคนิคดีๆที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ย ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ผมรออ่านอยู่นะ แล้วถ้าคุณอยากจะให้ผมสอนแนวๆนี้อีก หรือว่าอยากจะให้สอนเกี่ยวกับอะไรเนี่ย คอมเมนต์บอกผมข้างล่างได้เหมือนกันนะครับ และถ้าเกิดคุณเป็นเทรดเดอร์ที่ชื่นชอบการเทรดเนี่ย คุณไม่ควรพลาดช่องนี้นะครับ กดติดตามไว้เลยครับ ผมแล้วก็ทีมงานเนี่ยจะคัดสรรเทคนิคเด็ด ๆ หรือว่าเคล็ดลับต่างๆ ที่มันเป็นเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ ที่ถ้าเกิดคุณรู้เนี่ย มันจะทำให้การเทรดคุณเนี่ยดีมากยิ่งขึ้น อาทิตย์หน้านะครับเป็นคิวของโค้ชนัทนะครับ โค้ชนัทเนี่ยจะมาสอนในเรื่องอะไร หรือว่าจะมาบอก trick บอกเทคนิคอะไรเนี่ย อย่าลืมติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่กับผมคอปเตอร์ Number nine Option ครับ สวัสดีครับ